หญิงสาวคนหนึ่งไม่มาทำงานตามกะที่ร้านค้าและเพื่อนร่วมงานของเธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องดูเหมือนว่าคดีนี้จะค่อนข้างชัดเจน แต่หลายวันกลายเป็นสัปดาห์ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าใกล้ความยุติธรรมได้เลยจนกระทั่งจู่ๆมีโทรศัพท์เข้ามาการพลิกผันที่น่าตกใจที่ไม่มีใครคาดคิดและในที่สุดก็เผยความจริง แอมเบอร์ เบลูลินเกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัส เธอเป็นลูกคนเดียว ซึ่งหมายความว่าพ่อแม่ของเธอให้ความรักและความสนใจทั้งหมดในโลกแก่เธอตั้งแต่ยังเด็กแอมเบอร์มีใจรักสัตว์อย่างมากเธอมักจะพากลับบ้านสัตว์จรจัดไม่ใช่แค่แมวและสุนัขแต่รวมถึงเต่ากบหรืออะไรก็ตามที่เธอเจอและพ่อแม่ของเธอก็ยอมให้เธอเลี้ยงมันไว้ต่อมาเธอตัดสินใจว่าอยากเป็นสัตวแพทย์และหลังจากจบมัธยมปลายเธอวางแผนจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแต่ก่อนอื่นเธอคิดว่าจะเก็บเงินสักหน่อย เธอจึงเริ่มทำงานที่ร้านวิดีโอเกมแอมเบอร์พิสูจน์ตัวเองอย่างรวดเร็วว่าเป็นคนน่าเชื่อถือและทำงานหนักและไม่นานเธอก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการร้านเธอดำรงตำแหน่งนี้ประมาณสามปีและในปี สองพันเจ็ด เมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเธอสมัครเรียนคอร์สสัตวแพทย์ ที่วิทยาลัยท้องถิ่นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมแอมเบอร์ต้องมาเปิดร้านตามกะของเธอแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอไม่เคยมาถึงในฐานะผู้จัดการเธอมักจะเป็นคนแรกที่มาถึงแต่เช้าวันนั้นไม่มีใครได้ยินข่าวจากเธอเมื่อสำนักงานใหญ่รู้ว่าร้านยังไม่เปิดพวกเขาพยายามโทรหาแอมเบอร์ แต่เธอไม่รับสายพวกเขายังลองโทรไปที่โทรศัพท์ประจำร้านแต่ก็ไม่มีการตอบรับ ดังนั้นพวกเขาจึงติดต่อร้านใกล้เคียงและขอให้พนักงานคนหนึ่งชื่อจาวานีไปตรวจสอบเมื่อเขามาถึงร้านมืดสนิทประตูล็อกไฟดับและดูเหมือนไม่มีใครอยู่ข้างในเขาเดินไปรอบๆอาคารส่องดูผ่านหน้าต่างแต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติและจากไป หลังจากนั้นเขาบอกผู้บริหารถึงสิ่งที่เห็นพวกเขายังคงพยายามติดต่อแอมเบอร์แต่ก็ยังไม่มีคำตอบชั่วโมงผ่านไปโดยไม่มีวี่แววของเธอและตอนเที่ยง ทางสำนักงานใหญ่โทรไปที่ร้านอื่นอีกครั้งและขอให้จาวานีกลับไปตรวจสอบอีกครั้งจาวานีมาถึงร้านอีกครั้งแต่คราวนี้มีบางอย่างแตกต่างออกไปไฟยังคงดับอยู่และประตูล็อกแต่เมื่อเขามองผ่านหน้าต่างเขาเห็นคนอยู่ ซิสเต็มอยู่ในร้านแบรนดอนเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งปล่อยให้จาวานีเข้าไปและทันทีที่เข้าไปจาวานีสังเกตเห็นว่าร้านอยู่ในสภาพยุ่งเหยิงกล่องเกมและของอื่นๆกระจัดกระจายทั่วพื้นเคาน์เตอร์เงินสดเปิดอยู่และมีเงินสดกระจัดกระจายมันดูเหมือนว่าร้านถูกปล้นแต่แปลกที่แบรนดอนทำตัวเหมือนไม่สังเกตเห็นความโกลาหลจาวานีไปที่ห้องทำงานของผู้จัดการเพื่อตรวจสอบตู้เซฟที่เก็บเงินจากคืนก่อนแต่เมื่อเขาเปิดประตูเขาต้องชะงักมีร่างกายนอนอยู่บนพื้นโดยมีถุงพลาสติกคลุมศีรษะแน่นจาวานีโทรแจ้งตำรวจทันทีและเจ้าหน้า มาถึงที่เกิดเหตุนักสืบยืนยันว่าเหยื่อคือแอมเบอร์หลังจากตรวจสอบร้านพวกเขาสรุปว่าเธอถูกฆ่าตายระหว่างการปล้นเคาน์เตอร์เงินสดเปิดกว้างและตู้เซฟในห้องทำงานถูกขโมยไปจนหมดรถของแอมเบอร์ยังอยู่ในลานจอดรถประตูรถไม่ได้ล็อกและโทรศัพท์มือถือของเธอวางอยู่บนที่นั่งซึ่งทำให้เกิดคำถามมากขึ้นทำไมเธอถึงทิ้งรถไว้แบบนั้นพร้อมของทุกอย่างและฆาตกร ออกจากอาคารได้อย่างไร เพราะประตูทั้งสองข้างถูกล็อกเมื่อจาวานนีมาถึงในตอนเช้าด้วยความช่วยเหลือจากพนักงานคนอื่นนักสืบพบว่าผู้ต้องสงสัยขโมยเงินสดไป รวมถึงแผ่นเกมประมาณ ห้าสิบ แผ่นเครื่อง Xbox และ PlayStation สอง สาม เครื่องรวมมูลค่าประมาณ หกพัน ดอลลาร์ ในขณะที่ตำรวจกำลังรวบรวมข้อมูลผู้ตรวจสอบทางการแพทย์ระบุว่าแอมเบอร์เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจดูเหมือนว่าฆาตกรใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะของเธอจนกระทั่งเธอหยุดหายใจผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการต่อสู้กินเวลาหลายนาที และแอมเบอร์ต่อสู้อย่างสุดความสามารถแต่ไม่สามารถหลุดรอดได้พวกเขายังพบว่ามือของเธอถูกมัดด้วยเทปพันเทปในบางจุดแต่ฆาตกรน่าจะถอนมันออกหลังจากที่ System เธอเสียชีวิตนักสืบสัมภาษณ์เพื่อนร่วมงานของแอมเบอร์และพบว่าเธอมักจะมาถึงร้านตอน เก้าโมงเช้าก่อนร้านเปิดหนึ่งชั่วโมงเธอจะเก็บเงินจากตู้เซฟและนำไปฝากธนาคารก่อนเตรียมร้านให้พร้อมจากข้อมูลที่ทราบแอมเบอร์มาถึงร้านตรงเวลาในเช้าวันนั้นปลดล็อกประตูและเข้าไปข้างในนักสืบเชื่อว่าฆาตกรโจมตีเธอเกือบจะทันทีก่อนที่เธอจะมีโอกาสหยิบเงินไม่นานนักสืบได้รับเบาะแสที่มีค่าอีกอย่างผู้จัดการร้านในเครือเดียวกันบอกว่าเขาได้คุยโทรศัพท์กับแอมเบอร์ในเช้าวันนั้นเพียงไม่กี่นาทีหลังจากเธอมาถึงที่ทำงาน แต่การสนทนานั้นสั้นแอมเบอร์บอกว่าเธอต้องไปและวางสายทันทีข้อมูลที่ตำรวจค้นพบยิ่งทำให้ดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่การปล้นธรรมดาความรุนแรงที่ใช้ดูไม่สมเหตุสมผลแอมเบอร์เปิดทั้งเคาน์เตอร์เงินสดและตู้เซฟ ดังนั้นฆาตกรไม่จำเป็นต้องทำร้ายเธอเพื่อเอาเงิน และถ้าจุดประสงค์คือทำให้เธอเงียบเพื่อไม่ให้ถูกจับการบีบคอไม่ค่อยสมเหตุสมผล ในกรณีส่วนใหญ่ผู้ปล้นใช้ปืนหรือมีดการบีบคอมักบ่งบอกถึงเรื่องส่วนตัวนอกจากนี้นักสืบเชื่อว่าฆาตกรอาจเข้ามาทางประตูหลังซึ่งนำไปสู่ตรอกที่มีประตูเหมือนกันของร้านค้าอื่นๆถ้าไม่รู้จักอาคารดีจะไม่มีทางรู้ว่าประตูไหนนำไปไหนเมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันตำรวจเริ่มสงสัยว่าฆาตกรอาจมีแรงจูงใจส่วนตัวและอาจทำงานที่ร้านการปล้นอาจถูกจัดฉากเพื่อปกปิดการฆาตกรรมที่มีเป้าหมายแต่ตำรวจไม่มีหลักฐานทางกายภาพเลยร้านนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดต่างจากร้านอื่นๆในเครือและเมื่อทีมตรวจสอบที่เกิดเหตุตรวจสอบไม่พบลายนิ้วมือหรือ ดี เอ็น เอ ที่ใช้การได้บนถุงหรือร่างกายของแอมเบอร์ แต่ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยแล้วคือแบรนดอนคนที่จาวานนีเห็นในร้านตอนไปตรวจสอบครั้งที่สองแบรนดอนยืนอยู่ในความมืดประตูยังล็อกอยู่และทำเหมือนไม่เห็นความยุ่งเหยิงและเคาน์เตอร์เงินสดที่เปิดอยู่เขาบอกตำรวจว่าเขาไม่ได้เข้าไปในห้องทำงานของผู้จัดการและไม่เห็นร่างของแอมเบอร์เขาบอกว่าเขามาถึงร้านไม่กี่นาทีก่อนจาวานนีเมื่อเห็นไฟดับและร้านยังล็อกอยู่เขาคิดว่าเขาอาจดูตารางผิดคิดว่าวันนั้นเขาต้องเป็นคนเปิดร้านเขาจึงเข้าไปและพบว่าร้านยุ่งเหยิงแต่แทนที่จะตื่นตระหนก เขาคิดว่าพนักงานกะกลางคืนทิ้งไว้แบบนั้นและกังวลว่าเขาจะถูกตำหนิแบรนดอนยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแอมเบอร์บอกว่าไม่เห็นร่างของเธอและไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติแต่ตำรวจไม่เชื่อคำพูดของเขาเขารู้จักอาคารนี้ดีรู้ว่าไม่มีกล้องวงจรปิดและที่สำคัญพวกเขาพบแรงจูงใจที่เป็นไปได้ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานของแอมเบอร์บอกตำรวจว่าเธอบ่นเรื่องแบรนดอนหลายครั้งเขาเป็นผู้ช่วยของเธอและตามที่แอมเบอร์บอกเขามักจะเกียจคร้านและไม่จริงจังกับงาน สถานการณ์แย่ลงจนเธอตัดสินใจยื่นเรื่องร้องเรียนอย่างเป็นทางการต่อผู้บริหารและขอให้เขาถูกไล่ออกและที่สำคัญเธอวางแผนจะยื่นเรื่องร้องเรียนในเช้าวันที่เธอถูกฆ่าดังนั้นแบรนดอนมีทั้งแรงจูงใจและโอกาสแต่ตำรวจไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงเขากับอาชญากรรมพวกเขาได้หมายค้นบ้านรถและโทรศัพท์ของเขาแต่ไม่พบอะไรเลยซึ่งแปลกเพราะฆาตกรขโมยแผ่นเกมเกือบห้าสิบแผ่นและเครื่องเล่นเกมสี่เครื่องของเหล่านั้นต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่ไม่มีร่องรอยในรถหรืออพาร์ตเมนต์ของเขาที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือบันทึกโทรศัพท์ของเขา ข้อมูลจากผู้ให้บริการโทรศัพท์แสดงว่าแบรนดอนไม่ได้อยู่ใกล้ร้านจนถึงบ่ายสองโมงและแอมเบอร์ถูกฆ่าตอนประมาณเก้าโมงเช้านอกจากนี้เขาอ้างว่ามีข้อแก้ตัวเขาบอกว่าเช้าวันนั้นเขาอยู่กับคู่หมั้นและพ่อแม่ของเธอและเมื่อตำรวจตรวจสอบพวกเขายืนยันเรื่องนี้ถึงอย่างนั้นตำรวจยังไม่พร้อมที่จะตัดชื่อแบรนดอนออกจากรายชื่อผู้ต้องสงสัยพวกเขาตรวจสอบข้อแก้ตัวของเขาอีกครั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและพยายามหาวิธีที่เขาจะทำได้ในระหว่างนั้นงานศพของแอมเบอร์จัดขึ้นและที่น่าตกใจคือแบรนดอนปรากฏตัวที่นั่น ครอบครัวของแอมเบอร์รู้ว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยหลักการที่เขาไปปรากฏตัวที่นั่นเหมือนเป็นการตบหน้าแต่ในที่สุดนักสืบยืนยันว่าข้อแก้ตัวของเขาแน่นหนาไม่มีทางที่เขาจะอยู่ที่ร้านในเช้าวันนั้นดังนั้นแม้ว่าจะมีสัญญาณเตือนและพฤติกรรมแปลกๆพวกเขาต้องตัดเขาออกและมองหาที่อื่นพวกเขายังพิจารณาแฟนหนุ่มของแอมเบอร์ชื่อเฟร็ดซึ่งไม่กี่นาทีก่อนตายเธอส่งข้อความถึงเขาว่ารักคุณแต่เช่นเดียวกับแบรนดอนเฟร็ดมีข้อแก้ตัวที่แน่นหนาดังนั้นตำรวจต้องเริ่มต้นใหม่ ต่อมานักสืบจัดงานแถลงข่าวร่วมกับพ่อแม่ของแอมเบอร์ขอให้ประชาชนให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีมีรางวัล หนึ่งแสนดอลลาร์ซึ่งส่วนใหญ่มาจากร้านที่แอมเบอร์ทำงานในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ามีข้อมูลเข้ามาแต่ทุกอย่างนำไปสู่ทางตันคดีเริ่มเย็นลงและเมื่อหลายเดือนผ่านไปโดยไม่มีคำตอบนักสืบเริ่มสงสัยว่าความยุติธรรมจะได้รับการส่งมอบหรือไม่นั่นดำเนินต่อไปเป็นเวลาเจ็ดเดือนจนกระทั่งคดีพลิกผันอย่างไม่คาดคิดตำรวจได้รับโทรศัพท์จากชายนิรนามที่อ้างว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับการฆาตกรรมของแอมเบอร์ตอนแรกเขาคลุมเครือและลังเล แต่ต่อมาเขายอมพบกับนักสืบและเล่าถึงสิ่งที่รู้ตามคำบอกเล่าของพยานคนรู้จักของเขาคนหนึ่งชักชวนให้ปล้นร้านอย่างง่ายๆในวันก่อนที่แอมเบอร์จะถูกฆ่าเขาปฏิเสธแต่เมื่อวันรุ่งขึ้นเขาเห็นข่าวเกี่ยวกับการฆาตกรรมของแอมเบอร์เขารู้ทันทีว่าใครเป็นคนทำเพราะเพื่อนของเขาทำงานในเครือร้านเดียวกันแต่ไม่ใช่แบรนดอนเป็นจาวานีพยานบอกว่าเขาพบกับจาวานีในวันรุ่งขึ้นหลังการฆาตกรรมและจาวานียอมรับว่าเขาฆ่าแอมเบอร์พยานตกใจกับคำสารภาพแต่กลัวเกินกว่าจะไปแจ้งตำรวจเพราะกลัวว่าจาวานีจะตามมาเล่นงานเขา สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้สำคัญยิ่งขึ้นคือพยานรู้จักทั้งจาวานนีและแอมเบอร์พวกเขาเคยทำงานในร้านเดียวกันมาระยะหนึ่ง ดังนั้นจาวานนีคงรู้ว่าไม่มีกล้องวงจรปิดและเขาคงเข้าไปในร้านได้ง่ายๆเพราะแอมเบอร์คงไม่สงสัยอะไรถ้าเขาเข้าไปในเช้าวันนั้น ตำรวจนำตัวจาวานนีมาสอบสวนแต่เขาปฏิเสธทุกอย่างยืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของแอมเบอร์และไม่ว่านักสืบจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้เขายอมรับได้ดังนั้นพวกเขาต้องปล่อยเขาไปเพราะไม่มีหลักฐานทางกายภาพเชื่อมโยงเขากับอาชญากรรมนักสืบเริ่มสงสัยว่าคำให้การของพยานเพียงอย่างเดียวจะเพียงพอสำหรับการพิจารณาคดีหรือไม่แต่พนักงานอัยการไม่มั่นใจเขาบอกว่าหากไม่มีหลักฐานที่แน่นหนาโอกาสโอนคณะลูกขุนแทบไม่มีในความพยายามครั้งสุดท้ายพวกเขาตัดสินใจเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากจาวานนี หวังว่าความกดดันจะทำให้เขาเสียสมาธิแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานชีวภาพที่ใช้ได้จากที่เกิดเหตุแค่ความคิดที่ต้องให้ ดี เอ็น เอ ก็อาจทำให้เขาตื่นตระหนกพวกเขาได้หมายค้นไปที่บ้านของเขาและจาวานนีให้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ แต่ยืนกรานว่าเขาไร้เดียงสาวันรุ่งขึ้นนักสืบพบว่าจาวานนีออกจากเมืองพร้อมภรรยาและลูกๆพวกเขาย้ายไปที่ลาเรโดซึ่งอยู่ติดชายแดนเม็กซิโกสำหรับนักสืบนี่คือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่แต่ปัญหาคือไม่มีหลักฐานที่แน่นหนาพวกเขาไม่สามารถจับกุมเขาได้และตอนนี้พวกเขากังวลว่าเขาอาจหลบหนีข้ามชายแดน ซึ่งจะทำให้การตามตัวยากขึ้นมาก ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าตำรวจยังคงขุดหาเบาะแสใหม่แต่ไม่มีอะไรได้ผลหนึ่งปีครึ่งผ่านไปและเริ่มรู้สึกว่าจาวานนีอาจไม่ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่แล้วจู่ๆนักสืบได้รับโทรศัพท์ที่เปลี่ยนทุกอย่างมันเป็นเดือนมิถุนายน สองพันแปดสิบแปด เดือนหลังจากการฆาตกรรมของแอมเบอร์และปลายสายคือผู้หญิงชื่อเวโรนิกาสิ่งที่ทำให้ตำรวจสนใจทันทีคือเธอเป็นภรรยาของจาวานนี เธอบอกนักสืบว่าแรกเริ่มเธอไม่เคยเชื่อว่าสามีของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแอมเบอร์แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในวันที่ตำรวจมาขอตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่จับไปจาวานนีบอกเธอว่าพวกเขาต้องเก็บข้าวของและเตรียมย้ายเมื่อเธอถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าตำรวจสงสัยว่าเขาเป็นฆาตกร เธอถามเขาตรงๆว่าคุณฆ่าใครหรือเปล่าและเขามองตาเธอแล้วตอบว่าใช่เวโรนิก้ารู้ทันทีว่าเขาหมายถึงแอมเบอร์แต่เธอกลัวเกินกว่าจะขัดขืนหรือปฏิเสธตามที่เธอบอกจาวานนีเป็นคนก้าวร้าวและควบคุมเธอถูกเขาควบคุมทุกย่างก้าวและไม่ยอมรับการปฏิเสธในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวถ้าเธอขัดขืนเขาจะมัดเธอด้วยเทปพันท่อและบังคับเธอโดยไม่สนใจว่าเด็กๆจะนอนอยู่ในห้องเดียวกัน พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนเธอเชื่อว่าถ้าเธอไปแจ้งตำรวจเขาจะฆ่าเธอ ดังนั้นเธอจึงเงียบย้ายไปกับเขาและพยายามเอาตัวรอดแต่ในที่สุดเธอก็กล้าถามเขาตรงๆว่าเขาฆ่าแอมเบอร์หรือไม่และจาวานียอมรับเขายังบอกว่ามันเกิดขึ้นระหว่างการปล้นเธอขอร้องให้เขามอบตัวแต่เขาปฏิเสธเธอบอกเขาว่าเธอต้องการหย่าและจะพาลูกๆไปด้วยเขาบอกว่าให้คุยกันอย่างใจเย็นที่ร้านกาแฟแต่แทนที่จะไปร้านกาแฟเขาพาเธอไปที่ที่เปลี่ยวล็อกรถและชักปืนออกมาเธอขอร้องให้เขาไม่ฆ่าเธอแต่จาวานีไม่ฟัง เขาทำร้ายเธอด้วยปืนจ่อหัว และจู่ๆเขาทำสิ่งที่เธอไม่คาดคิดเขายื่นปืนให้เธอ และบอกให้ยิงเขาแต่เวโรนิก้าปฏิเสธเธอโน้มน้าวเขาว่าถ้าเขาตาย และเธอต้องติดคุกเพราะฆ่าเขาลูกๆจะเสียทั้งพ่อและแม่ในที่สุดเขาก็ใจเย็นลง และพาเธอกลับบ้านวันรุ่งขึ้นจาวานีพาเธอ และลูกๆไปบ้านแม่ของเธอแล้วจากไปทันทีที่เขาจากไปเวโรนิก้าโทรหาตำรวจ ด้วยคำให้การของเธออัยการตัดสินใจอนุมัติการจับกุมแต่ปัญหาคือไม่รู้ว่าจาวานนีอยู่ที่ไหน และนักสืบเชื่อว่าเขาอยู่ในเม็กซิโกแล้วพวกเขาติดต่อหน่วย ยู เอส Marshals ซึ่งเพิ่มชื่อเขาลงในรายชื่อผู้ต้องสงสัย สิบห้า อันดับแรก และเริ่มทำงานกับทางการเม็กซิโก เพื่อตามตัวเขากระบวนการนี้กินเวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งจนกระทั่งทางการเม็กซิโกตามตัวจาวานนีได้ที่บ้านญาติเขาอยู่ห่างจากชายแดนสหรัฐเพียงไม่กี่ไมล์และในความบังเอิญที่โหดร้ายเมื่อเขาถูกจับเขากำลังเล่นเกมที่เขาขโมยมาจากร้านในวันที่แอมเบอร์ถูกฆ่า ตามข้อตกลงการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างสหรัฐและเม็กซิโก การนำตัวจาวานีกลับเท็กซัสต้องตัดโทษประหารออกจากโต๊ะอัยการไม่มีทางเลือกจึงยอมรับและต่อมาเสนอข้อตกลงให้จาวานีถ้าเขายอมรับผิดจะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยมีโอกาสได้รับทัณฑ์บนหลังจาก สามสิบ ปีเขายอมรับและเล่าเรื่องราวของเขาในเช้าวันนั้นตามที่เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าแอมเบอร์เขาแค่ต้องการขโมยเงินเพราะเพิ่งตกงานเขาบอกว่าเธอทำตามที่เขาสั่งทุกอย่างแต่จู่ๆเธอพยายามเรียกขอความช่วยเหลือและนั่นคือตอนที่เขาฆ่าเธอแต่ตำรวจไม่เชื่อเรื่องนี้ ประการแรกจาวานีไม่ได้ตกงานเขายังทำงานที่ร้านอื่นในตอนที่เกิดเหตุการณ์ และประการที่สองการที่เขาบอกว่าไม่ได้วางแผนฆ่าเธอไม่สมเหตุสมผลเพราะแอมเบอร์รู้ว่าเขาเป็นใครถ้าเขาหลบหนีจากการปล้นได้เธอก็สามารถบอกตำรวจได้ว่าใครคือผู้ต้องสงสัยเขายังอ้างว่าเขารู้สึกผิดตลอดเวลาและคิดจะมอบตัว แต่บอกว่าเขาให้ความสำคัญกับความต้องการของคนอื่นก่อนซึ่งไม่ค่อยสมเหตุสมผลตามข้อตกลงเขาให้การสารภาพเพียงบางส่วน ดังนั้นรายละเอียดบางอย่างของเหตุการณ์วันนั้นยังคงเป็นปริศนา ในที่สุดเขาถูกส่งตัวเข้าคุกและจะมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนเร็วที่สุดในปี สองพันสามสิบแปด หลังการตัดสิน พ่อแม่ของแอมเบอร์ยืนยันว่าจะต่อสู้สุดกำลังเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่มีวันเป็นอิสระ สุดท้ายอยากพูดถึงแบรนดอนผู้ที่ตำรวจสงสัยว่าเป็นฆาตกรในตอนแรกเป็นเวลาหลายสัปดาห์ตำรวจปฏิบัติต่อเขาเหมือนฆาตกรและทุกคนรอบตัวเขาครอบครัวเพื่อนๆรู้ว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยนักสืบพยายามกดดันคู่หมั้นของเขาให้ซัดทอดเขาถามว่าคุณจะนอนกับฆาตกรได้ยังไงและเตือนว่าเธออาจเป็นเหยื่อรายต่อไปแต่ถึงอย่างนั้นตำรวจไม่เคยแจ้งแบรนดอนอย่างเป็นทางการว่าเขาไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเขาต้องอยู่อย่างหวาดกลัวว่าจะถูกจับในข้อหาที่เขาไม่ได้ทำและคนรอบตัวเขาไม่รู้ว่าเขาได้รับการเคลียร์ในที่สุด แบรนดอนสร้างชีวิตใหม่ได้เขาแต่งงานมีครอบครัวและในปี สองพันสิบแปด เขายังช่วยชีวิตเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีขณะที่เขาทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกเขาผ่านคลองระบายน้ำและเห็นเด็กหญิงถูกกระแสน้ำพัดไปฝนตกหนักและคลองน้ำล้นเธอไม่สามารถออกมาได้ด้วยตัวเองแบรนดอนวิ่งไปช่วยพร้อมกับคนอื่นๆนำบันไดมาและเด็กหญิงปีนออกมาได้เธอต้องอยู่ในโรงพยาบาล สองสาม วันแต่รอดชีวิตมาได้ต้องขอบคุณแบรนดอน แชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้